ห้า นิสัยที่ทำให้ผิวพังก่อนวัยค่ะ ใครๆก็ไม่อยากมีผิวที่พังใช่ไหมคะ คำว่าพังก็คือมีฝ้ากระจุดด่างดำ รอยหมองคล้ำ ริ้วรอยก่อนวัย สิ่งเหล่านี้เกิดได้ถ้าเกิดคุณเกิดนิสัยแบบนี้ค่ะ ข้อแรกเลยก็คือไม่ยอมล้างเครื่องสำอางก่อนนอนอย่างนี้เนี่ยไม่ดีเลยนะคะ เกดต้องเล่าก่อนว่าเกดก็เคยเช่นกัน ช่วงที่เรียนหนักๆ อ่านหนังสือสอบบางทีเนี่ยล่วงเลยไปถึงเที่ยงคืนตีหนึ่ง เราก็รู้สึกว่าแบบเดี๋ยวตีห้าเราก็จะต้องตื่นแล้ว ไม่ต้องล้างหน้าละกันนอนมันไปเลย แบบนี้ไม่ได้ค่ะ จะสะสมความสกปรกบนใบหน้า เพราะระหว่างวันเนี่ยเราเจอทั้งฝุ่นด้วย เรื่องของฝุ่นละอองของสกปรกต่างๆที่มาโดนกับผิวหน้าเรา รวมถึงถ้าใครเนี่ยอยู่ในวัยทำงานแต่งหน้าแล้วนะคะ มีการทาเมคอัพต่างๆลงไปที่ผิวหน้า แล้วไม่ล้างหน้าก่อนนอน จะอุดตันผิวหน้าค่ะ ไม่ได้แค่เกิดสิวอย่างเดียว ใบหน้าหมองคล้ำด้วย และทำให้สิ่งสกปรกต่างๆที่เกาะอยู่ตรงนี้เนี่ย มันกลายเป็นเรื่องของปัญหาทำให้ผิวเนี่ยหยาบกร้านขึ้นมาด้วย ระวังข้อนี้ให้ดีนะคะ ยังไงก่อนนอนง่วงแค่ไหนก็ต้องทำความสะอาดผิวก่อนนอนค่ะ ข้อที่สองคือนิสัยเรื่องของการนอนดึกเป็นประจำ ข้อนี้สำคัญนะคะ บางทีเราอาจจะละเลยเห็นว่าแบบ อ่า เดี๋ยวเราก็ไปนอนชดเชยตรงนั้นตรงนี้ได้หรือว่าช่วงเวลากลางวันได้ แต่มันไม่เหมือนกัน เพราะว่าในช่วงกลางคืน มันจะเกิดโกรทฮอร์โมน ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดคอลลาเจน เกิดในเรื่องของความอ่อนเยาว์ได้ แต่ถ้าคุณพลาดโอกาสไม่ได้นอนในช่วงกลางคืนให้เพียงพอ อ่า เสร็จเลยผิวมันก็เสียค่ะ ผิวพังด้วย ปรับพฤติกรรมตรงนี้นะคะ นอนให้ได้ช่วงก่อนสี่ทุ่ม แล้วก็นอนยาวไปถึงเช้า อันนี้จะดีมากๆกับผิวเราค่ะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือพฤติกรรมชอบขัดแคะแกะเกาผิวหน้า อ่า ใครที่สครับหน้าบ่อยๆ ว่างๆไม่ได้เลย หาสูตรสารพัดมากมาย อ่า บดเองบ้าง ผสมเองบ้าง ซื้อมาบ้าง พอก เดี๋ยวพอก เดี๋ยวขัด เดี๋ยวพอก เดี๋ยวขัด วันเว้นวันบ้าง ทำทุกวันบ้าง แบบนี้ไม่ดีนะคะ ไม่ได้ ผิวหน้าเราจะแห้งแล้วก็กร้านด้วย เพราะการขัดบ่อยๆ จะทำให้ความชุ่มชื้น หรือว่าน้ำมันที่มันควรจะมีอยู่ที่ผิวหน้าเราเนี่ย มันระเหยออกไป หายออกไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือผิวแห้ง ผิวกร้าน เกิดริ้วรอยก่อนวัยได้ และถ้าใครเป็นฝ้าแน่นอนขัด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 มากๆ ผิวบางๆ ผิวที่ถูกผลัดเซลล์ออกไปแล้วมันบาง ไปโดนแดด ฝ้ามันก็เข้มขึ้นค่ะ และส่วนการแกะเกาคือบางทีเนี่ยมันเกิดสิวออกมา มีผดออกมา คุณก็แกะคุณก็แคะเลยในระหว่างวัน แกะไปได้เรื่อย กลายเป็นหลุมสิว กลายเป็นรอยดำ แบบนี้ไม่แนะนำ ไม่ควรทำนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ก็คือพฤติกรรมการติดของหวานกินของไม่ดีไม่มีประโยชน์ น้ำอัดลมต่างๆ หรือว่าแอลกอฮอล์หรือว่าของหวานน้ำตาลเยอะๆนะคะ พวกนี้ทำให้ผิวเราเสียขาดคอลลาเจน แล้วก็มีสารอนุมูลอิสระเยอะมากทำให้ผิวเราดูแก่ก่อนวัยด้วย ทางที่ดีหาอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อผิวบำรุงผิวซะหน่อย ผิวมันก็จะดีจากภายในค่ะ และข้อสุดท้ายนิสัยสุดท้ายก็คือการที่เราละเลย ลืมทาครีมกันแดดอยู่เป็นประจำ หรือบางทีทาแล้วแต่น้อยมากๆ ทาจิ๋วทาจ้อย เม็ดถั่วเขียวแบบนี้ไม่ได้ช่วยกันแดดนะคะทำให้การกันแดดไม่มีประสิทธิภาพ พอเจอแดดขึ้นมาปุ๊บหน้าก็จะเกิดฝ้ากระจุดด่างดำได้ค่ะ ระวังตรงนี้ด้วย ทาให้สม่ำเสมอทุกวัน แล้วก็ทาซ้ำในระหว่างวันทุก สองถึงสาม ชั่วโมง ก็จะช่วยป้องกันผิวเราจากแสงแดดได้ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะสำหรับใครที่เป็นฝ้าหนาฝ้าลึก แล้วก็รู้สึกว่าตามหามานานจะมีตัวไหนที่ตอบโจทย์ไหมแบบปลอดภัยไร้สาร เกดแนะนำชุดดูแลฝ้าจาก KETHY ที่มีรีวิวจากลูกค้าเยอะมากๆ ของเราก็คือมีทั้งในไทยด้วยลูกค้าต่างประเทศด้วยนะคะ นี่เลยเริ่มตัวแรก เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY เป็นตัวบำรุงค่ะ ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำ รอยหมองคล้ำเอาอยู่ แล้วก็ช่วยเติมน้ำให้ผิวให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น อิ่มน้ำขึ้น ลดอาการระคายเคือง แล้วก็ยกกระชับผิวด้วยนะคะ ใช้ควบคู่กับการกันแดด บีบีกันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก หลอดนี้ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม เป็นทั้งบำรุงกันแดด ห้าสิบ เท่า makeup base หน้าใส แล้วก็รองพื้นเกรดพรีเมียมที่เข้าได้ทุกสีผิว แนะนำเลยนะคะกับการกันแดดดีๆแบบนี้ และสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟองล้างหน้าได้ดีไม่แห้งตึง ชุดนี้เซตนี้ราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจ